ห้องน้ำสาธารณะเหล่านี้ดูไม่เป็นส่วนตัวเพราะมีเหตุผล ช่องว่างขนาดใหญ่ที่ด้านล่างถูกสร้างขึ้นเพื่อให้คุณอยากออกไปจากที่นั่นโดยเร็วที่สุด ด้วยการออกแบบแบบนี้ทำให้แทบจะไม่มีคิวต่อเข้าห้องน้ำเลย คุณสามารถใช้ฝาพลาสติกจากแก้วน้ำอัดลมเป็นที่รองแก้วได้ มันมีรูปร่างที่สมบูรณ์เพื่อวางเครื่องดื่มของคุณและป้องกันไม่ให้พื้นผิวโต๊ะเปียก อย่าพลิกฝาคว่ำลง แค่วางบนโต๊ะแบบเดียวกับที่วางบนแก้ว รูเล็กๆเหล่านี้บนกระเป๋าเป้บางรุ่นออกแบบมาเพื่อผูกอุปกรณ์อื่นไว้กับตัว ดังนั้นคุณสามารถร้อยเชือกผ่านมาและผูกรองเท้าผ้าใบไว้ได้หากคุณไม่ต้องการเก็บไว้ในกระเป๋าเป้หรือถือไว้ในมือคุณ จุดเล็กๆข้างกล้อง iPhone คือไมโครโฟน มันช่วยให้ได้คุณภาพเสียงที่ดีในขณะถ่ายวิดีโอ คุณเพิ่งซื้อน้ำมันขวดใหม่มา คุณกำลังเปิดฝาและมองไปที่จุกเล็กๆนี้ที่คุณสามารถดึงออกได้โดยการดึงห่วง ให้เอาสิ่งนี้ออก แต่อย่าทิ้งมันลงในถังขยะ ให้ใส่มันกลับเข้าไปโดยกลับหัว เพื่อควบคุมการไหลของน้ำมันด้วยการกดนิ้วลงไป ขีดเล็กๆบนปุ่ม F และ J บนแป้นพิมพ์ช่วยนำทางนิ้วของคุณระหว่างพิมพ์ด้วยการสัมผัส เมื่อนิ้วชี้ของคุณอยู่บนขีดเล็กๆเหล่านี้ คุณจะรู้ว่าตัวอักษรอื่นๆอยู่ที่ไหน แปรงฟันข้างบันไดเลื่อนไม่ได้มีไว้สำหรับขัดรองเท้า แต่เพื่อความปลอดภัยของคุณ ขนแปรงไนล่อนเหล่านี้ป้องกันไม่ให้เชือกรองเท้าและเสื้อผ้าของคุณเข้าไปในกลไกของบันไดเลื่อน ซึ่งผมพูดเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆ ที่จับประตูส่วนใหญ่ทำจากทองเหลือง โลหะชนิดนี้ดีต่อการต่อสู้กับจุลินทรีย์ แบคทีเรียไม่สามารถแบ่งตัวทวีคูณได้มากนักบนพื้นผิวดังกล่าว หากคุณติดอยู่ในรถระหว่างเกิดอุบัติเหตุ และไม่สามารถเปิดประตูได้ คุณสามารถใช้แท่งเหล็กจากพนักพิงศีรษะแบบถอดได้เพื่อทุบหน้าต่างและออกไป จำแผ่นพลาสติกขนาดเล็กใต้ฝาขวดได้ไหม เจ้าจิ๋วเหล่านี้ช่วยรักษาสูญญากาศภายในขวดทำให้คงความซ่าของน้ำอัดลมเอาไว้ได้ จุดเล็กๆบนแม่กุญแจข้างรูกุญแจได้รับการออกแบบมาเพื่อทำให้ความชื้นแห้งหากมีน้ำเข้าไปในตัวล็อก นอกจากนี้ หากตัวล็อกติดขัดหรือเริ่มเป็นสนิม คุณสามารถเทน้ำมันลงในรูนี้เพื่อแก้ปัญหานี้ได้ หลอดไฟมีลักษณะเป็นทรงกลมเนื่องจากรูปร่างดังกล่าวช่วยให้แสงกระจายอย่างเท่าเทียมกัน นอกจากนี้หลอดไฟดังกล่าวยังมีราคาถูกและผลิตได้ง่ายกว่า เคยพบชิ้นผ้าเหล่านี้ในเสื้อผ้าใหม่ไหม พวกมันไม่ได้เป็นเพียงแผ่นผ้าธรรมดา แต่ยังไว้ใช้ทดสอบคุณภาพของผ้าก่อนซักด้วย คุณสามารถใส่ผ้าชิ้นนี้ในเครื่องซักผ้าและดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับมัน หากทุกอย่างโอเคดี คุณก็สามารถใส่เสื้อผ้าเข้าไปได้อย่างปลอดภัย พัดลมเพดานของคุณมีโหมดการทำงาน2แบบ คือฤดูหนาวและฤดูร้อน คุณต้องหาสวิตช์บนมันให้เจอ ให้ดันมันขึ้นเพื่อเปิดใช้งานโหมดฤดูหนาว และดันลงสำหรับฤดูร้อน ในโหมดฤดูร้อน พัดลมจะดันอากาศลง แล้วมันจะดึงอากาศขึ้นในฤดูหนาว คนส่วนใหญ่มีลูกสูบทรงกลมในห้องน้ำ ในภาพยนตร์ พวกเขาใช้สิ่งเหล่านี้เพื่อกำจัดสิ่งอุดตันในห้องน้ำ อันที่จริง ลูกสูบมีไว้เพื่อกำจัดสิ่งอุดตันในอ่างล้างจาน สำหรับห้องน้ำ คุณต้องใช้อุปกรณ์พิเศษอื่นๆ คุณกำลังเอาป๊อปคอร์นหนึ่งห่อออกจากไมโครเวฟหลังจากอบมันแล้ว เห็นรูเล็กๆที่ด้านบนของถุงป๊อปคอร์นไหม คุณสามารถใช้มันเพื่อกำจัดเมล็ดข้าวโพดเล็กๆที่ไม่สุกได้ ให้เขย่าซองเหนือจาน แล้วเมล็ดทั้งหมดก็จะตกลงมาผ่านรูนั้น เกือบทุกคนใช้หมอนรองคอแบบไม่ถูกต้อง โดยปกติพวกเขาจะวางปลายทั้งสองไปข้างหน้าแล้วเอนคอ ให้ลองสลับหมอนไปอีกด้าน โดยให้ส่วนโค้งอยู่ใต้คางของคุณ และปลายทั้งสองชี้ไปที่ด้านหลัง ให้เอนศีรษะไปข้างหน้า และคอของคุณจะรู้สึกสบายขึ้นในตำแหน่งนี้ แถมคุณจะได้งีบหลับอย่างสบายด้วย แก้วบางใบมีร่องเล็กๆที่ด้านนอกตรงด้านล่าง มันช่วยให้น้ำไหลออก และป้องกันไม่ให้น้ำสะสมเวลาที่ถ้วยอยู่ในเครื่องล้างจาน แว่นกันแดดถูกประดิษฐ์ขึ้นครั้งแรกไม่ใช่เพื่อป้องกันดวงตาของคุณจากแสงแดด พวกเขาใช้แว่นตาดังกล่าวสำหรับสำรวจอาร์กติก หิมะปริมาณมากอาจจะทำให้คุณตาบอดได้ เหมือนกับแสงวาบ เพื่อรักษาดวงตาของพวกเขา พวกเขาจึงคิดค้นแว่นตาอันเป็นเอกลักษณ์เหล่านี้ขึ้นมา กรรไกรทำครัวหลายคู่ในปัจจุบัน มีช่องที่เป็นฟันปลาตรงบริเวณที่จับกับใบมีดมาบรรจบกัน คุณสามารถใช้สิ่งนี้เป็นที่รูดสมุนไพรเพื่อเด็ดดอกสมุนไพรที่เด็ดได้ยากอย่างเช่นโหระพา โรสแมรี่ หรือกุ้ยช่าย แล้วคุณจะรู้ว่ามันช่วยประหยัดเวลาในการเด็ดด้วยมือขนาดไหน หากคุณไม่มีแจกัน คุณสามารถมอบดอกกุหลาบให้คนสำคัญคุณได้ด้วยวิธีนี้ แค่ระวังเวลาที่คุณหันปลายแหลมด้วยล่ะ ห่วงโลหะบนกระป๋องน้ำอัดลมสามารถพลิกไปมาได้ คุณสามารถใส่หลอดเข้าไปได้ ดังนั้นคุณจึงไม่จำเป็นจะต้องคาบหลอดเอาไว้ ขาปลั๊กไฟแบนๆ2อันที่คุณเห็นบนปลั๊กมาตรฐานที่ใช้ในอเมริกาเหนือและอเมริกากลางนั้นมีประโยชน์ แล้วรูที่อยู่ใกล้ๆตรงปลายของมันล่ะ พวกมันไม่ได้อยู่ที่นั่นเสมอ แต่มันมีเหตุผลที่ดีที่ผู้ผลิตใส่มันไว้บนปลั๊ก และเพราะว่ารูเหล่านี้เต้าเสียบจึงจับปลั๊กได้แน่นยิ่งขึ้น ด้วยวิธีนี้มันจะไม่หลุดออกมา มันมีตัวกันชนขนาดเล็กเรียงรายอยู่ในเต้ารับส่วนใหญ่ พวกมันพอดีกับรูบนปลั๊กอย่างสมบูรณ์แบบ นี่เป็นสถานการณ์ที่วินวิน เพราะขาปลั๊กปลอดภัยภายในเต้ารับ แต่ด้วยแรงที่เพียงพอ คุณก็ยังคงสามารถถอดปลั๊กออกได้ สิ่งที่สองเกี่ยวกับรูคือพวกมันทำให้คุณต้องต่อพลังงานไฟฟ้าเข้ากับขาปลั๊กโดยตรง ในกรณีนี้คุณไม่จำเป็นจะต้องใช้เต้ารับไฟฟ้าด้วยซ้ำ นอกจากนี้คุณยังสามารถใส่กลไกหรือแถบล็อกผ่านขาปลั๊กได้ ด้วยวิธีนี้จะไม่มีใครสามารถเสียบอุปกรณ์เข้าเต้ารับได้ ปากกาบางชนิดมีฝาปิดที่มีรูอยู่ด้านบน สิ่งเหล่านี้มีไว้เพื่อเป็นมาตรการด้านความปลอดภัย หากมีใครเผลอกลืนฝาเข้าไปขณะเคี้ยวมัน พวกเขาจะยังมีที่ว่างให้หายใจ หน้าต่างเครื่องบินมีรูเล็กๆที่อาจจะทำให้คุณประหม่าเมื่อเห็น แต่จริงๆแล้วพวกมันมีความสำคัญอย่างยิ่ง และเครื่องบินก็ต้องการพวกมันเพื่อให้บินได้อย่างปลอดภัย รูเหล่านี้ปกป้องคุณจากความดันของแรงดันภายนอกและภายในห้องโดยสาร มันมักจะมีการใส่ตัวเลขแตกต่างกันที่ด้านข้างของผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางหลายชนิด ตัวเลขเหล่านี้ไม่ได้ถูกสุ่มเลือกมามั่วๆ พวกมันบอกคุณว่าผลิตภัณฑ์ของคุณมีอายุการใช้งานนานขนาดไหน ด้วยวิธีนี้คุณจะได้ไม่เอามันมาทาบนผิวของคุณหลังจากที่มันหมดอายุไปแล้ว เตาอบบางรุ่นมีลิ้นชักเล็กๆอยู่ด้านล่าง เมื่อเห็นครั้งแรก มันเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการเก็บหม้อ กระทะ และถาด ถ้าคุณใช้แบบนั้นมารับคะแนนพิเศษสำหรับความคิดสร้างสรรค์ไปเลย แต่จริงๆแล้วจุดประสงค์ของมันไม่ใช่ลิ้นชัก มันได้ถูกออกแบบมาเพื่อให้อาหารที่คุณเพิ่งปรุงสุกยังคงอุ่นอยู่ขณะที่รอจานอื่นๆ เมื่อคุณหยิบกล่องฟอยล์อลูมิเนียมมา ให้ลองดูแถบด้านข้าง คุณสามารถกดมันเข้าไป พวกมันจะทำให้ฟอยล์ตรง และป้องกันไม่ให้มันกลิ้งไปมา หิวใช่ไหมล่ะ ตอนนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับอาหารจีนนะ แต่อย่าลืมว่าภาชนะที่ใส่อาหารแบบซื้อกลับบ้านนี้ ไม่ได้เป็นเพียงวิธีที่ดีในการพกพาอาหารของคุณเท่านั้น ให้คลี่มันออก แล้วคุณจะมีจานกระดาษที่สะดวกต่อการกินอาหารของคุณมากขึ้น รูที่คุณอาจสังเกตเห็นในประตูลิฟต์จะมีประโยชน์เมื่อลิฟต์ค้าง ในกรณีนี้ ช่างจำเป็นจะต้องดำเนินการด้วยตนเอง อีกทั้งพวกเขามีกุญแจพิเศษที่สอดเข้าไปในรูนั้นซึ่งจะเปิดประตูได้ ฝาขวดพลาสติกส่วนใหญ่มีแผ่นวงกลมเล็กๆอยู่ข้างใน เมื่อดึงออกมาคุณจะยังสามารถปิดขวดได้ แต่ถ้าคุณไม่มีส่วนที่นุ่มนั้น และพลิกขวดของคุณคว่ำลง ของเหลวอาจจะรั่วไหลออกมา ถ้าคุณชอบซื้อนมในภาชนะพลาสติก คุณอาจจะเห็นวงกลมใหญ่อยู่ด้านข้างขวด วงกลมเหล่านี้ดูดซับแรงกระแทกหากคุณทำขวดนมหล่นลงบนพื้น พวกมันยังสร้างพื้นที่เพิ่มให้ขวดขยายออกได้หากจำเป็น นั่นเป็นวิธีที่คุณสามารถดูได้ว่านมเริ่มเสียหรือยังโดยไม่ต้องชิม ยางลบหลายชิ้นมีสองส่วน คนส่วนใหญ่เชื่อว่าส่วนที่หยาบกว่าสามารถใช้ลบหมึกได้ แต่นั่นไม่เป็นความจริงเลย ส่วนที่เข้มกว่าซึ่งปกติจะเป็นสีเทาหรือสีน้ำเงิน คือด้านที่ใช้ลบรอยดินสอจากกระดาษเนื้อหยาบ เช่นเดียวกับที่ศิลปินใช้ และด้านสีชมพูเอาไว้ลบบนกระดาษที่บอบบางกว่า สมมุติว่าคุณต้องการกินซอสแอปเปิลแต่คุณไม่มีช้อนอยู่กับตัว เพียงแค่เปิดฝา บิดปลายด้านหนึ่งให้เป็นด้าม แล้วก็ตักเลยทาดา ช้อนจิ๋วของคุณก็พร้อมใช้แล้ว กินให้อร่อย